ดึงเลย เห็นได้ ข้าสิมาอยู่บ่ อยู่มันมาทางนี้เด้ บ่มาบ่ดึงเลย ไปอยู่บ่ล่ะ เหี้ย เรียบร้อย หักพี่น้องเลย ว้าติดต่อ วิธีเอาลง เอาลงบ่ได้เด้พี่น้องขึงไว้บ่อยู่ ทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศทางอเมริกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ ฮ่ายแดดพี่น้องพบพ้อกับ พ่อน้องแฝดในตอนนี้ก็ในช่วงแดดแดด ช่วงเที่ยงพี่น้องเอ้ยฮ้อน เนาะจะขึ้นมาอ่าเคลียร์นี่คือเก่าพี่น้องยังบ่แล้วพี่น้องเนาะเคลียร์พื้นที่คือเก่า พี่น้องเอ้ย พอน้องแฝดคิดว่าพอน้องแฝดสิเคลียร์พื้นที่แล้วหรือว่าจะ อ่าย่อเฮือนย่อหยังแล้วจั่งสิได้ออกไปถ่ายข้างนอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะยังบ่ได้ไปทางใด ยังถ่ายหรือว่ารีวิวแถว อ่าเฮือนซานของพ่อน้องแฝดนี่แหละให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ กะพ่อน้องแฝดก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเฮือนเป็นของตัวเองว่าจุดใดจุดใดมันสิเหมาะสมมันสิงาม เนาะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กัน อ่า เข้ามาในเด้อพี่น้องบอกพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องว่าจุดนั้นจุดนี้มันสิเหมาะสมเฮ็ดจั่งนั้นจั่งนี้แนะนำพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเอ้ยจะใดก็ได้เนาะ อ่าบ่เคยพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแฝดก็ได้ ว่าเออจุดนั้นเฮาสิว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะพี่น้องพ่อน้องแฝดก็ ถ่ายรีวิวสองคลิปสามคลิปแหละพี่น้องคร่าวๆว่า มุมแต่ละมุมทุกมุมทุกซอกทุกมุมหั้นนะพี่น้องก็ได้ถ่ายหมดละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังบ้านนี่ก็ประมาณอยู่สามเมตรสี่เมตรนี่แหละพี่น้องอยู่บ่องพอแผดนาง ห่มคูนพี่น้องเอ้ยเนาะหลอกคูน อ่ากันยังสิ เบี้ยคูนก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเบี้ยน้อยอ่าต้นมัน พอแผดสิก้นไปปลูกหน้าบ้านอีกจักสองต้นพี่น้องสองข้างเนาะ เวลามันใส่หลอกสิโอ้ยงามพอแผดคิดว่า เนาะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ว่าควรปลูกอ่าต้นหยังอยู่หน้าบ้านพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องบอกพ่อน้องแฝดแหน่ พ่อน้องแฝดสิได้ปลูกไว้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ส่วนปีนี้นี่ อ่าพ่อน้องแฝดสิได้ ตั้งแต่เสา เนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือตั้งเสา เทคานเทคานตั้งเสาก็สิได้ เอาดินเข้าเนาะพี่น้องคือจบปีนี้เนาะ อ่าก็คือจบในปีนี้ปีหน้า ปีไหนหรือว่าได้งบประมาณมาเฮาก็คอยดำเนินไปอีกนะพี่น้อง ความคิดของพ่อน้องแพทย์ว่า เฮาสิท่าบาดเดียวเลยมันคือสิบ่ได้อะนะ แบบว่าเฮือนซานนี่เฮาต้องค่อยเป็นค่อยไป ความคิดของพ่อน้องแพทย์เฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาไปส่ำนั้นพอส่ำใดเฮาก็เฮ็ดไปส่ำนั้นหั้นนะจ้างสร้างไปเรื่อยๆหั้นนะถ้าว่าเฮาได้ หรือว่าเฮาซื้ออุปกรณ์โฮมไว้แบบนี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าย่างบ่ได้ก็ให้คานถ้าคานบ่ได้ก็ให้กิ้งคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่าคือเขาว่านั่นแหละเนาะ อ่า ขึ้นมาสองคนพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแพทย์มื้อนี้ก็ได้นี่กับ อ่า น้องพี่น้องเนาะ ก็เป็นน้อง น้องเคยว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นน้องเป็นผัวของน้องสาวนั่นแหละ ขึ้นมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาเอาเสาลงนี่แหละผู้แดดก็บ่ได้นั่นพี่น้องผู้ ย่องก่อนพ่อน้องแฝดเลย มันแดดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิหาวิธีเอาเสาลงอะนะพี่น้อง จะสิเอาลงจะใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยผู้ เสานี่ ก็เลยพากันคิดหาวิธีเอาลงบัดนี้นะ อ่ากับน้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพากันคิดว่าสิเอาลงจะได้นะ มันหนักเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าสองคนจะสิเอาลงจะได้ พอน้องแพทย์คิดว่าสิทุบๆและตัดแล้วบ่พอน้องแพทย์คิดว่า จากในใดอีกว่าสิขุดบางเทื่อสิ ขุดขุดขุดและตัดเด็กอ่าเทคานเด็กอันที่ว่าโบกคานและสิเอาเสามันไว้บ่หรือว่าไว้เฮ็ดเสาเรือนครัวบ่หรือว่าจะใดหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็คิดอยากได้เสาอยู่แต่ว่ามันเอาออก ออกยากพี่น้องเอ้ย มันยากอะนะเฮาก็ จำเป็นสิได้ จักมันสิเป็นจั่งใดเอาเว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ย เจ้ามันสิได้หักปึ้มลงเลยบ่จักหานี่ อ่านก็บ่ได้ออกนะเพราะว่ามันยังคาข้อสองเนาะพี่น้องตะปูตอกอยู่ งัดบ่ออกสิได้ลงตีลงบึ้มเลยแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ออกจะเสียจะใดละ เอาโอเคพี่น้องก็ พอน้องแขกก็สิไป อันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย สิไปเอาเสาลงก่อน ไปเอาเสาลงแล้วจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอน้องแฝดสิอัปเดตตอนเอาลงเอาอันนี้ อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะรีวิวเบิ่งรอบๆมาแหละพี่น้อง ลงมือละคลิปมือใดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ รีวิว ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็จะพาเปิด อ่าเบื่อเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อเฒ่าก้อนก็ พ่อน้องแฝดยาแล้วพี่น้องเนาะยาไปถ่ายแล้วแล้ว อ่า เอฟ ซี เตือนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เตือนพ่อน้องแฝดก็เข้ามาหลายว่าบ่ให้ไปถ่ายพ่อเฒ่าก้อน เนาะ อ่าแต่พ่อน้องแฝดก็ยังไปอยู่ตอนนั้น อ่าบัดนี้ก็มันก็จะแบบว่าอันนั้นพี่น้องเอ้ย จะเราพูดจะใดนะพี่น้องแบบคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าน่ะเรา ขี้โม้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยหลายแนวหลายอย่าง เราก็เลยพ่อน้องแฝดก็เลยถอยก็เลยอย่าว่าซั่นซะ สิบ่เข้าไปถ่ายเราอีกละ เนาะก็ผู้สิถ่ายเราก็แล้วแต่แล้วแต่ไผสิถ่าย เราก็สิถ่ายไปผสมผสานวิถีชีวิตไปอย่างอื่นนั่นแหละพี่น้องคนทุกข์ยากบ่สายบุญบ่ถ่ายไปเรื่อยๆก็คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าแหละอึดแนวถ่ายบ่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องถ่ายที่ว่าถ่ายแต่พ่อเฒ่าก้อนน่ะนะ ให้ถ่ายมีแนวสาระมีประโยชน์แหน่เพิ่นว่า เนาะ เส้น เอฟ ซี เพิ่นที่ว่าเพิ่นสั่งของเพิ่นอยากได้ยาจากพ่อเฒ่าฮดนี่ก็ ตั้งแต่ดนเลยได้พี่น้องเอ้ยพ่อแพทย์ก็ยังบ่ได้ไปหาพ่อเฒ่าฮดอยู่แต่คิดว่าน่าจะได้แล้วพี่น้องยาเนาะ คุยกับเราเราว่าสิหาให้ มีแต่ว่า อ่าจบตัวนี้แล้วพอน้องแพทย์สิโทรหาอ้ายเพิ่นอยู่ทางอเมริกานะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากได้ยา แล้วจะมีหลานเพิ่นอยู่ทาง เวียงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิโอนเงินมาให้แล้วก็ให้พ่อน้องแฝดนี่ไปซื้อยานำพ่อเฒ่าฮดแล้วก็เขียนอิหยังแล้วก็ส่งขึ้นที่อยู่บนเพิ่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ว่าซั่น เนาะพี่น้องเอ้ยเส้นยานี่มันก็มีหลายพี่น้องเอ้ยหลายสูตรมีหลายสูตรอยู่ เนาะแต่ว่ายาพ่อเฒ่าฮดนี่ อ่าซาสูตรมีสูตรลองเหล้านี่พ่อน้องแฝดคิดว่า ได้ผลอยู่พี่น้องเนาะเพอพ่อน้องแฝดเคยลองลองเบิ่งคร่าวๆนะเปกเบิ่งแต่ว่ามันก็เออก็คือสิดีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนลูกกอกลูกกรหรือว่าเราเฮ็ดยานั่นนี่พ่อน้องแฝดก็บ่ฮู้บ่เคยลองอันนี้ เนาะอาจจะอาจจะได้ผลอยู่ เล็กน้อยหรือว่าอันนี้เราก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อ่าส่วนยาพ่อเฒ่าก้อนนี่ บ่เคยลองจักเทื่อพี่น้อง เราว่าดี แต่ว่าแพงแต่บ่เคยลอง เราอาจจะขี้ตั๋วหรือว่าจะใดก็บ่ฮู้อาจเจ้าขายยาก็เป็นได้เนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิไปเอาเสาลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ดึงเลย เห็นได้ อาสิมาอยู่บ่ อยู่มันมาทางนี้เด้ บ่มาบ่ บ่ไปซับ เอาจุดก่อนซะ เอาโอเคดึงเลยดึงเลย ดึงเลย ไปวะล่ะ เยี่ย เรียบร้อย หักพี่น้องเลย ป้าติดต่อ วิธีเอาลง เอาลงบ่ได้เด้พี่น้องขึงไว้บ่อยู่ หมุนอุ้ยปุ้ย หลังจากเอาลงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เหลือเสาต้นหนึ่งบัดนี้ก็คือต้นนี้ ต้นน้อยๆนี้ เป็นตะย่านนะลีลงแต่ละเสา เบิ่มเบิ่ม จะได้เอาหินเจียมาตัดก่อน ตัดเด็กออกเนาะพี่น้องเอ้ย สามเนาะ ฮะ ครับ ไม่แตก ใบ เลขหักมันดีดเด้ หอดบ่ หาย ตัวนี้ขาดเนาะขาดบ่ ยังไม่ขาดได้เส้นเนาะ ขาดเส้นหนึ่งโอ้ บ้า หมดมือ ยังตัวไหนล่ะครับ